ข้อที่2ต่ออีกข้อหนึ่งนะครับเล่นเกมกันต่อตอนนี้เราเป็นเรื่องของการผ่อนคลายนิดหนึ่งแล้วมีกระดาษ1แผ่นใช้กระดาษตัดเป็น2ส่วน นะครับให้ใช้กรรไกรตัดกระดาษเป็น2ส่วนจะตัดแบบไหนระหว่างตรงกลางตรงๆหรือตัดเป็นเส้นโค้งวกไปวกมา
ตัดจุ๊บเลย เป็นรูปตัว S
หรือว่า ตัดเป็นเส้นหยักซิกแซก หรือว่าตัดเป็นเส้นโค้งมนทีเดียวอาจจะเป็นวงกลมหรืออาจจะเป็นรูปหัวใจแล้วแต่ ตัดแบบไหน แบบไหนครับ แบบหนึ่ง
เอาเลข
ใค
หนึ่ง
รแบบหนึ่งครับยกมือครับแบบหนึ่ง แบบหนึ่งเนี่ยอันนี้การใช้กระดาษกรรไกรตัดกระดาษเนี่ยนะครับบ่งบอกถึงการตัดสัมพันธ์กับคนรักเก่า ความรักนะถ้าข้อหนึ่ง ตัดแบบตรงๆคือเด็ดขาด
เด็ดขาดเลยค่ะ
นะเด็ดขาดแน่นอนไม่กลับไปหาแน่นอนนะ
หนักแน่นแล้วก็เด็ดเดี่ยวมาก
ถ้าโค้งกลับไปกลับมา
เป็นรูปตัว S
โลเลอะโอกาส return ยังมีนะครับอาจจะรักพี่เสียดายน้องส่วนปกป้องนี่แบบไหนครับ แบบหนึ่งโอเคใช้ได้ <laughs> นี่เขาไม่กล้ายกอะไรแล้วนะตอนนี้ นะ
นั่งกอดอก
ใครตัด แซกครับอยากซิกแซก
ซิกแซกค่ะซิกแซก
มีไหมครับซิกแซก
อยากเห็นน่ะไม่มีใครตอบเลยเหรอ
โอ้ มีไหมครับ อันนี้เนี่ยคือเป็นคนที่เด็ดขาดเหมือนกันแต่เด็ดขาดแล้วบวกกับรุนแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะเลิกคือ รุนแรงเลยอ่ะ ไม่มีทางกลับมาหากันแตกหักเลยอ่ะโอ้ ฮะ วายพี่องุ่นมีส่วนร่วมกับเขาไหมครับ รอดไปแล้วสบายใจนะครับอ่ะถ้าตัดเป็นเส้นโค้งมนทีเดียวคือเลิกแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำให้ขุ่นอันนี้ดีดีสุดนะครับอ่ะไปเกมต่อไปเกมนี้ ฝึกไอเดียนิดหนึ่งใครตอบได้มีรางวัลให้นะครับนี่เล่นเกมคลายเครียดนะครับดูดีๆนะครับรางวัลนะครับเป็นอันนี้ก่อนละกันอันนี้ยากหน่อยนะครับก็คือ มีอยู่2ครอบครัวครับเขามาเที่ยวด้วยกันนะครับเขามาเที่ยวด้วยกันแล้วในนี้เนี่ยเขาก็มาถ่ายรูปร่วมกันในครอบครัวหนึ่งมีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกแล้วก็มีสุนัข นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งครอบครัวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ลูกสาวแล้วก็สุนัขก็คือมี4สิ่งมีชีวิตตอนนี้มี2ครอบครัวก็ต้องมี8แต่ในนี้มี9มันเกินมา1คนคนที่เกินมานี่แหละเป็นขโมยล้วงกระเป๋า เพราะนั้นผมใบ้ให้เลยว่าผู้หญิงจำนวนเท่ากัน ใช่ไหมครับผู้หญิงมี4คนตัดทิ้งเพราะนั้นหมาก็เท่ากัน คนที่เป็นขโมยก็ต้องเป็นผู้ชายดังนั้นก็จะเหลือแค่ E
F
F แล้วก็
ก็ G
G เด็ดๆเลยใครยกมือมาเลยครับใครตอบว่า G มีใครอีกเอาทีละคนเอาช้อยหนึ่งเอาคนเดียวนะครับอันนี้ G นะครับเพราะ
เขายืนหันหลังให้คนอื่นนะ
ต่อไปเอาพี่คุณ G ไม่ได้เอาคนอื่นเอามีใครตอบ
G เหมือนกัน E กับ F
E บ้างใคร E ดังนั้นนู้นนะครับ
E ค่ะ
ใครตอบพี่ตอบ F เพราะอะไรครับ
ถือของอยู่
ถือของอยู่เมื่อกี้ใครตอบ E นะครับ E ทางนี้เลยเอาสักคนหนึ่งขอเหตุผลแล้วกันสักคนหนึ่งทางเอาพี่สายสุดาแล้วกัน E เพราะอะไรครับ
มือเขาไม่ได้อยู่ในท่าปกติอะ
คนตอบ E เพราะอะไรอีกครับ
เขามี หนังสือพิมพ์แล้วเขาอยู่ในไม่เห็นมืออีกข้างหนึ่งคงจะล้วงอะไรอยู่
เมื่อสักครู่นี้มีใครตอบ E อีกนะครับที่บอกว่า ถือหนังสือพิมพ์เหมือนกับ C เพราะนั้น E เนี่ย E ผมเฉลยดีกว่านะครับดูอย่างนี้ครับอันนี้ฝึกเรื่องของความคิดวิเคราะห์นะครับ ดูอย่างนี้นะครับดูดีๆนะครับผมไปบรรยายให้กับสถานีตำรวจหลายสถานีแล้วตำรวจยังตอบผิดเลย แต่ในที่นี้มีคนตอบถูกและเหตุผลถูกด้วย นี่นะครับดูจากนี้ครับ I เป็นอะไรครับ สุนัขตัวนี้เรียกสุนัขเถอะครับสุนัขไม่มีปลอกคอเห็นไหมครับคนที่เป็นเจ้าของ I ก็ต้องเป็นคนที่มีปลอกคอถืออยู่
คนที่ถือปกคอคือ F
ก็คือคนไหน
คุณ F ค่ะ
คือ F เพราะฉะนั้น F ตัดไปแล้วนะและ F ถือเสื้อโค้ทใช่ไหมครับเสื้อโค้ทเสื้อตัวนี้เป็นโค้ทของผู้หญิงเพราะกระดุมอยู่ทางด้านซ้ายคือสลับกันเราถ่ายรูปไงครับ ใช่ไหมครับกระดุมอยู่ทางด้านซ้ายก็คือคนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นแฟนของ F ก็คือคนนี้
ตัว A ค่ะ
แล้ว A ถือหมวกอยู่เพราะฉะนั้นลูกเขาก็ต้องเป็นคนที่ไม่ถักเปียคือคนนี้
ใช่ตัว D ค่ะ
เพราะฉะนั้นครอบครัวที่หนึ่งคือ I F
F
D
D ก็ A
A จบไปครอบครัวหนึ่งแล้วครอบครัวที่สอง เด็กผู้หญิงต้องไม่ถัก ไม่สวมหมวกนะครับเด็กผู้หญิงถักเปียสุนัขตัวนี้ถูกแล้วนะครับส่วนผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงที่ถือเสื้อโค้ทถูกไหมครับเพราะเหลืออยู่คนเดียวนะฮะส่วนผู้ชายปัญหาของผู้ชายก็คือเหลืออยู่2คนระหว่าง E กับ G เจ้า G เนี่ยถือเสื้อโค้ทที่กระดุมอยู่ทางด้านขวาเพราะฉะนั้นก็คือเสื้อโค้ทผู้ชายก็คือของเขาเอง
ใช่ค่ะ
นะครับแต่เจ้า E นี่แหละ ที่เป็นขโมย เพราะว่าถือหนังสือพิมพ์เดียวกับคุณผู้หญิง คนที่มาด้วยกันไม่ควรจะซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันยกเว้นได้รับ M2F ที่หมอก๊อฟเขียนแล้วเขาแจกฟรี อันนั้นว่าไปอย่างแต่นี่ไม่ใช่ M2F นะครับเพราะฉะนั้นขโมยคือ E และเหตุผลที่ถูกต้องที่สุดก็คือถือหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันดังนั้นมอบรางวัลให้กับพี่เสื้อเขียวพี่อะไรนะครับ โอเคปรบมือครับ ไปต่อไปอันนี้ก็ไม่มีอะไรให้อ่านเล่นๆแก้เครียดอ่านกันได้ไหมเอ่ย ได้ก็อ่านครับ
ลองอ่านสิคะ อนุบาลหนึ่งค่ะหมอ
นี่เราเรียนกันที่โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
อนุบาลหนึ่ง หมอเฉลยเลย
ถ้าเธอมีใจช่วยอ่านคำนี้ไวๆรักนะ
นะ จุ๊บจุ๊บ
ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ เล่นเกมกันนิดนึงครับเกมนี้ใบ้ทายคำใบ้ นะครับเหมือนเวทีทองอะครับ อันนี้คำนี้ใบ้เนี่ยมี3พยางค์ครับใครทายถูกยกมือก่อนแล้วค่อยตอบ
ยกก่อนนะคะ
ยกก่อนค่อยตอบนะ อะไรนะปกป้องตอบว่าอะไรนะ อะไรบุหรี่อะไรบุหรี่
อะไรนะคะ
ดูดีๆครับเครื่องบินมันทำอะไรกับป้ายนะครับ อะไรเอ่ยยกมือก่อนยกมือ เพราะว่าอะไร
เครื่องบินชนตัวบอยไม้สระอุฮะ แล้วก็คนหัวปักตรงคำว่ารีไซเคิลฮะ
งั้นปกป้องสีฟ้าสีฟ้าเดี๋ยวปกป้องเปลี่ยนเพศไม่ได้นะ นี่ครับถูกต้องชลบุรีปรบมือขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มีอีกคิดกันอีกนิดนึงอ่ะข้อนี้เป็นสำนวนครับมี2พยางค์
ค่ะ
ยกมือก่อนค่อยตอบนะไม่งั้นผมไม่รู้นะ ว่า
ไม่เห็นนะคะ
แปดเปื้อนเพราะอะไรครับเพราะเลขอื่นมันไม่เปื้อนถูกต้องครับปรบมือ อ่ะข้อที่3ง่ายอีกเหมือนกัน3พยางค์ ยกมือก่อนนะค่อยตอบอ่ะว่า เพราะอะไรครับ โอเคเลยอ่ะพี่อ่านอันนี้สีอะไรแล้วแต่
นี่ค่ะ
ตบมือ
ขอบคุณค่ะ
ป้าย อันนี้นะครับสิ่งที่ทำให้คนเราเกิดความเครียดเพราะอันที่หนึ่งคือชีวิตไม่เป็นระบบ ระเบียบเนี่ยไม่รู้จักจัดกันเลยนะอันนี้คือภาพของร้านร้านหนึ่งเขาคือร้านขายยา ดูสิดูเปิดภาพต่อไป ดูสิถ้าชีวิตยุ่งเหยิงขนาดนี้จะไปเป็นระเบียบได้ยังไงไม่เครียดได้ยังไงอันที่หนึ่งคือความยุ่งเหยิงหรือไม่เป็นระเบียบทำให้ชีวิตเครียดข้อที่สองที่ทำให้ชีวิตเครียดก็คือชอบฟังคำวิจารณ์ของคนอื่นมากไปสมมุติจะขึ้นรถไฟฟ้านะครับ จะไปไม่นั่งมีที่นั่ง5ที่นะครับผู้ชายนั่งอยู่มุมผู้หญิงนั่งอยู่มุมถ้าไม่นั่งก็กลัวคนเขาจะบอกว่าฉันเป็นริดสีดวงนะครับถ้าไปนั่งตรงกลางก็หาว่ากักที่ ไปนั่งใกล้ผู้หญิงก็หน้าหม้อไปนั่งใกล้ผู้ชายก็เป็นเกย์สรุปว่าจะนั่งหรือไม่นั่งก็ผิด หมดเลยนะอีกกรณีหนึ่ง มีชาวนาคนแก่นะครับคนแก่นะครับชาวนาเป็นคนแก่แล้วก็เด็กแล้วก็ลานะครับถ้าให้เด็กนั่งแล้วคนแก่จูงลาก็หาว่าทรมานคนแก่ ถ้าให้คนแก่นั่งแล้วเด็กจูงก็บอกว่าทรมานเด็กนะครับถ้าเอาทั้งสองขึ้นไปนั่งบนลาก็บอกว่าทรมานลา นะครับถ้าทั้งสองคนจูงลาเลยคนเขาก็บอกว่าไอ้โง่มีก็ไม่ใช้นะฮะแล้วถ้าเอาทั้งหมดขึ้นบนรถบรรทุกเข็นไปทีเดียวเปลืองน้ำมันเห็นไหมฮะทุกอย่างมีคำพูดหมดเพราะฉะนั้น1คนก็1คำพูดเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ10คนที่อยู่รอบข้างเรามันก็จะมี10คอมเมนต์นะครับเราเลือกคำคอมเมนต์เดียวที่เป็นประโยชน์และจริงจังกับเรามากที่สุดคำคอมเมนต์นั้นอาจจะไม่ใช่คำหวานเพราะบางทีคำหวานคือยาพิษแต่ต้องรู้ว่าคำนั้นเขาพูดจากความจริงใจดูจากแววตาเขาให้เราเขาพูดนี่เขาสบตาเราไม่ใช่พูดแบบหลบๆนะฮะแล้วคำนั้นเป็นประโยชน์ต่อการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองดังนั้นอย่าไปเชื่อทุกคนนะครับอย่าไปเชื่อทุกคำพูดอันนี้ผ่านไปไม่มีอะไร อันนี้ก็ มุมมองนะครับมุมมองของโลกปัจจุบันนะครับบางคนบอกว่าการคิดต่างก็เป็นสิ่งผิดจริงๆไม่ใช่นะ การคิดต่างไม่ใช่สิ่งผิดนะอย่างเช่นผู้ชายว่ายน้ำไปเห็นหัวตรงนู้นน่ะ เขาก็คิดว่าเป็นนมผู้หญิงนะมองไปมองมาครับว่ายไปถึงเป็นหัวล้านคนแก่อย่างเงี้ยนะครับการคิดต่างหรือคิดนอกกรอบอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นในสังคมนะ นี่ครับผู้ชายหล่อบวกกับผู้หญิงปวกนะครับก็เพราะว่าผู้หญิงรวยครับเลยคู่กันนะครับถ้าผู้ชายปวกกับผู้หญิงสวยก็เพราะว่าผู้ชายรวยถูกไหมครับผู้หญิงถึงจะคู่ด้วยถ้าผู้ชายหล่อกับผู้หญิงสวย เดี๋ยวมันก็เลิกกันนะฮะถ้าผู้ชายปวกกับผู้หญิงปวกแต่ตุ๊กกี้กับบีบีอะไรนะหน้าบูบูเนี่ยเดี๋ยวมันมีลูกมันต้องหน้าตาดีนะฮะถ้าผู้ชายปวกกับผู้ชายปวกเดี๋ยวมันจะเป็นเพื่อนกันนะครับถ้าเกิดชายหล่อกับชายหล่อ เกย์ <laughs> ถ้าหญิงปวกกับหญิงสวย เพื่อนกันครับนะครับถ้าหญิงปวกกับหญิงปวกอันนี้เป็นเลสเบี้ยนนะครับแต่ถ้าชายปวกกับชายหล่อ เป็นเพื่อนกันแต่ที่แน่ๆคือถ้าผู้หญิงสวยกับผู้หญิงสวยอยู่ด้วยกันน่ะมันไม่ใช่เพื่อนมันเป็นศัตรู เนาะ ใช่ไหม ไป ลักษณะนิสัยนะครับทำให้เราเป็นที่รักของคนอื่นคือ9ข้อนี้แหละไม่พ้นอะไรเลยนะครับถ้าเราอยากให้ ผู้ป่วยที่เราไปดูแลเขาเอ็นดูเรานะครับ เอ็นดูเรากลับนะ9นิสัยนี้อันที่1ไม่อวดดีถึงจะมีความรู้มากขนาดไหนถ้าเกิดเขาไม่ได้อยากให้เราพูดเราอย่าไปพูดนะครับถามถึงความรู้สึกเขาจริงๆพยายามใช้คำถามไอเปิดนะครับเวลาให้เขาแสดงความรู้สึกอย่าถามว่าใช่หรือไม่ ต้องถามว่าเพราะอะไรอย่างไรเป็นปลายเปิดเขาจะได้แสดงความคิดนะครับ ข้อที่2คือไม่พูดมากจนเขาเบื่อตอนนี้เบื่อผมเนี่ยครับ ถ้ายังไม่เบื่อแสดงว่าจะพูดได้อีกนะครับถ้าเบื่อผมจะจบแล้ว <laughs> ข้อที่3คือต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเพราะว่าการที่อย่างเรื่องของการไหว้เนี่ยนะครับคือเราให้อะไรเขาไปโดยที่เราไม่ต้องเสียเลยเราแค่โค้งมือแล้วก็ให้มือไปเนี่ยได้อะไรกลับมามากกว่านั้นเยอะเลย การเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยได้มากกว่าที่คิดนะ นะครับข้อที่4คือผ่อนสั้นผ่อนยาวรู้จักว่าอันนี้ควรหยุดอันนี้ควรพออันนี้ควรปล่อยนะครับข้อที่5คืออ่อนหวานครับ แน่นอนถึงแม้ผมบอกว่าคำคอมเมนต์ที่อ่อนหวานไม่ดีแต่ เพื่อการคบกันที่ดีนะครับบางทีต้องสวมหน้ากากเข้าหากันแรกๆเจอกันอ่อนหวานก่อน นะครับอย่าเพิ่งด่าเขาเขาไม่ให้เราคบแน่นอนนะครับ ข้อที่6นะครับเสียสละไม่เอาเปรียบผู้อื่นแน่นอนจิตอาสาข้อนี้ผ่านอยู่แล้วสบายมาก ข้อที่7คือกตัญญูครับเป็นนิสัยของคนดีนะครับข้อที่8คือไม่อิจฉาริษยามีตัวอย่างครับในสมัยโบราณนะครับพระเจ้าอโศกครับ ท่านชอบไปนั่งปฏิบัติธรรมนะครับอยู่ที่ ใต้ต้นโพมหาโพใหญ่ๆเลยนะครับทีนี้พระมเหสีไม่รู้คิดยังไงอิจฉาต้นโพเพราะไม่มีเวลามาให้ตัวเองอยู่แต่ต้นโพนั่งปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับก็เลยเอา ยาพิษผสมในน้ำนมไปรดต้นโพทุกวัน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 จนต้นโพเสียชีวิตต้นโพตายแต่นะครับพระองค์ สมเด็จพระอโศกเนี่ยพระเจ้าอโศกเนี่ยก็ยังไปนั่งสมาธิอยู่ไปนั่งใต้ต้นอื่นถูกไหมครับพอไปนั่งใต้ต้นอื่นเสร็จ ท่านสืบรู้ว่าที่ต้นโพเสียชีวิตเพราะว่ามเหสีปองร้ายท่านเอามเหสีไปประหารชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความอิจฉาริษยาไม่ได้ทำให้ใครดีเลยนะจริงไหมครับหรือ